สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องกระเจียวหวาน ep3 นะคะ อ่าวันนี้จะมาพูดถึงพอเวลาเราปลูกกระเจียวแล้ว เราจะดูแลรักษายังไงนะคะ สิ่งที่เป็นศัตรูของกระเจียวก็คือหญ้านะคะ เราปลูกเสร็จแล้วอันดับแรกก็คือเอาฟางคลุมไว้เลย ไม่ให้หญ้าขึ้นนะคะ แต่ถ้าของใครคือมันคุมมันก็กันได้ระดับหนึ่งนะคะ พอช่วงระยะเวลาหนึ่งมันก็จะเกิดขึ้นมา ก็คือต้องถางหญ้าดายหญ้านะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่ปุ๋ย ถ้าเราปล่อยหญ้าทิ้งไว้นะคะ หญ้าจะดูดซับปุ๋ยไปก่อนกระเจียว จะทำให้กระเจียวต้นไม่โตแล้วก็ดอกจะไม่เยอะนะคะ ดอกจะเล็ก เพราะว่าหญ้าจะกินปุ๋ยนะคะ ในระดับเดียวกันกับกระเจียว ศัตรูอย่างที่สองของกระเจียวก็คือนะคะ หนอน ถ้าสมมุติปลูกไว้ในพื้นที่ที่พืชอย่างอื่นนะคะ ไม่มีหนอนก็จะมาลงกินกระเจียวนะคะ เราก็ต้องได้ใช้ยาฆ่านะคะ เพราะมีบางคนบอกว่าปลอดสารพิษ แต่บางทีมันก็จะมีหนอนมาลง เราก็อาจจะได้ฉีดบ้าง แต่ว่ามันก็ยังปลอดภัยในระดับที่ว่าเป็นพืชที่ไม่ได้ใช้สารเคมีเยอะนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมด ที่สวนจะมีมดค่ะมาลง แล้วก็จะไปเจาะตรงโคนของต้นนะคะ ทำให้กระเจียว ดอกกระเจียวหยิกและงอนะคะ ก็ต้องได้ใช้ที่บ้านใช้ปูแดงโรยเอานะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูแลนะคะ ก็คือการรดน้ำ มันจะเป็นช่วงที่ฝนไม่ตกนะคะ เราก็ต้องใช้น้ำช่วย ถ้าสมมุติน้ำไม่พอปุ๋ยไม่พอนะคะ กระเจียวก็จะแตกกอ หรือว่าออกดอกไม่ดีนะคะ ดอกก็จะเล็ก เราก็ต้องรดน้ำช่วย สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะพอแค่นี้ก่อน อี พี ถัดไปเราจะมาพูดถึงในเรื่องว่าจะปลูกนะคะ กระเจียวเท่าไหนถึงจะพอในการขายได้เงินนะคะ เพราะว่าบางคนปลูกได้ แต่ว่าพอเวลาเก็บมันจะไม่ไม่พอสำหรับในสิ่งที่เราบอกว่าทุกคนว่าได้วันเท่านี้ดอกเท่านี้ดอกนะคะ เราจะปลูกเท่าไหนนะคะ ถึงจะพอสำหรับการขายในหนึ่งวัน แล้วก็เหมาะในการดูแลสำหรับถ้าบ้านไหนคนไม่เยอะไม่ได้ปลูกแบบเป็นธุรกิจใหญ่ไม่มีตลาดนะคะ อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ